พี่สันก็เดินทางอะเจอ
อืม
ชาวบ้านเจอผู้คนเจอคนในป่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ดูสีหน้าแววตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขไหม
อืม
ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะก็ มีความสุขกันทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่ที่เป็นปัญหาอันหนึ่งผมว่าคนไทยเราเนี่ยดื่มจัดไปหน่อย
ดื่ม <laughs> เหล้า
ดื่ม
เหล้า
วอดก้าฝากระชากเนี่ยเรียกวอดก้าฝากระชาก
โอ้ ก็ฟังกัน
วอดก้าฝากระชาก 40 ดีกรีนะครับ
โอ้ ก็ฟัง
ผมไปที่อย่างเช่นผมไปทำรายการที่ขอนแก่นเกี่ยวกับคนไร้บ้าน
อืมอืม
ที่แบบอาศัยนอนกันตามสวนสาธารณะเนี่ย
อืมอืมอืม
กินเหล้ากันแบบ
หนักมากใช่ไหม
หนักมากเลย
อืม
ผมก็นึก ก็เพราะใช้ชีวิตกันแบบเนี้ยไม่คิดไม่ปรับปรุงตัวเองกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบ
อืม อืมอืมอืม
จะมีชีวิตที่ดีได้ยังไงล่ะถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง
ใช่ อืมเคยเจอไหมประเภทกินนั่งกินเหล้าอย่างเดียว
เจอเยอะเจอเยอะเจอเยอะ
เหรอนี่จะแจกเงินหมื่นก็เอาไปซื้อเหล้ากินแล้วนะเพราะว่าไม่มีเงื่อนไขแล้วนี่ว่าซื้ออะไรไม่ได้
นั่นแหละ แต่ผมเคยเจอบางคนดื่มผมก็ไปคุยเขานะลุง ไม่ลุงดื่มเยอะจังไม่หยุดบ้างเหรอ
เออ
เขาก็ มีเหล้ามาขาย
อืม
ก็ต้องดื่มกันสักหน่อย
<laughs> สักหน่อยแล้วไม่สักหน่อยแล้ว
แล้วเนี่ยผมก็บอกอย่างนี้นะ เนี่ยผมดื่มเหล้านะ
เออ
คุณมีเงินไปทำไอ้งบรัฐบาลหลายอย่างมาจากภาษีเหล้าอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ
เออเออเอออันนี้เขาอ้างมา
เขาอ้างเหรอฮะ
เพราะเป็นนิสัยจริงเรื่องการพนันกับเรื่องเหล้ามันไปด้วยกันหมดเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ก็เลยตามมาด้วยหนี้
ครับ
อืม
อ๋อนี่นะ
เนี่ย
นี่ก็ตามด้วยดอกเบี้ย
ตามด้วยดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็ตามด้วยความเครียดครอบครัวก็แตก
ครับ
เด็กลูกหลานก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
ที่ผมทำได้ดีอย่างเดียวประเทศไทยเราคือเรื่องบุหรี่เนี่ย
อืม
แต่เพราะประเทศไทยเรารณรงค์เรื่องบุหรี่ไ
ดีไหมดีไหม
อืม
ด้ดีนะผมว่าดีกว่าหลายๆที่เลย
ดี
ผมไปหลายๆที่ในบุหรี่แบบเป็นภาระมาก
แต่มันกลายเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
ตอนนี้มาบุหรี่ไฟฟ้า
ครับแต่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นบุหรี่ไฟฟ้าอีก
อืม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 
จะเอาอยู่ไหมก็ใช่
ยากเพราะมันกลายเป็นแฟชั่นด้วยมันกลายเป็นเท่ด้วย
ครับ
ให้มันเท่ครับ
อืมอืม
เมื่อวานเราฟังเมื่อวานที่ผมไปร้านกาแฟผมเจอร้านกาแฟ
เออ
ผมเจอคนสูบบุหรี่ประมาณ10 คน
บุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดา
บุหรี่ไฟฟ้าเยอะเยอะเยอะแล้วคนรุ่นใหม่ด้วย
เหรอ แล้วคุณเคยลองไหมบุหรี่ไฟฟ้า มันต่างกันกับบุหรี่ธรรมดาเคยสูบบุหรี่ไหม
ไม่เคยลองอยากลองอยู่กันนะอยากลองกันนะ
ไม่เคยครับ
ฉันจะไม่รู้
อยากลองนี่
ว่าไอ้คนเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเขาหนึ่งเท่หรือสองรสชาติมันไม่ต่างอะไรกับบุหรี่ธรรมดาหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่ที่ผมเห็นนะควันมันเยอะดิ
เออความมันเยอะ
โอ้ควันมันออกแบบ
เออ
ผมคุยกับคนทำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าคนที่รณรงค์
อืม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 
เขาบอกว่า ส่วนใหญ่คนไทยยังเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอันตราย
อืมอืม
มากเท่ากับบุหรี่ธรรมดา
อ๋อ
เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ความเชื่อแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น
มันก็สู้กันด้วยข้อมูลนะ
อืม
นี่ผมพอดีผมสนใจคุยกับคนรุ่นใหม่บอกเอ้ยสิ่งที่เขารณรงค์อยู่อ่ะ มันวิธีคิดแบบคนรุ่นเก่า
อืมอืมอืม
จริงไม่อันตรายขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะ
อืม
มันต้องสู้กันด้วยข้อมูลตอนนี้
อืมอืม